สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับผม แดดยังร้อนอยู่ครับ แต่ยังดีนะครับที่มีลมพัดเย็นๆนะครับ อันนี้ผมก็จะพามาชมกล้วยไม้นะครับผม เป็นกล้วยไม้ใต้อีก ตัวทีครับ เป็นกล้วยไม้ป่านะครับผม เป็นตัวนี้เป็นมณีไตรรงค์นะครับ ครับลักษณะของดอกเขานะครับผม ตัวนี้ดอกใหญ่นะครับ มีความหอมของดอกอ่อนๆนะครับ ครับ ตัวนี้ก็เริ่มทยอยบานแล้วนะครับผม เริ่มบาน เป็นดอก ให้เห็นแล้วนะครับ อันนี้ก็ลักษณะของกอเขานะครับผม ตัวนี้แตกหน่อมาหนึ่งหน่อนะครับ กอนี้ มณีไตรรงค์นี้ก็เป็นไม้ที่ผมเพิ่งได้มานะครับ ก็ได้มาตอนที่ดอกเขากำลังจะแทงออกนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มจะบาน บางกอก็ยังไม่บานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมณีไตรรงค์นะครับ มีหน่อสองหน่อให้เห็นนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น หน่อที่ลำยาวมากนะครับ กอนี้ก็จะเหลือดอกอยู่หนึ่งดอกนะครับ เนื่องจากดอกที่เหลือผมเด็ดทิ้งนะครับผม เนื่องจากลำกองเขายังไม่สมบูรณ์นะครับ รากยังไม่เดิน เดี๋ยวเขาจะแย่งอาหารจากตัวหน่อนะครับ ผมก็เลยเด็ดดอกของเขาทิ้ง เหลือไว้ ดอกเดียวนะครับ ไปดู อันนี้ก็เป็นไม้ที่เอามา พักฟื้นไว้นะครับ ตัวนี้เป็นไม้เท้าฤาษีนะครับกำลังแตกดอกออกดอกเหมือนกันนะครับ ส่วนลำที่เห็นหน่อนะครับ เป็น มณีไตรรงค์นะครับ ตัวนี้ หน่อของมณีไตรรงค์นะครับ ก็กำลังติดดอกเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะปลายนิ้วผมนี่เป็นหน่อของ ไม้เท้าฤาษีนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมดอกของไม้เท้าฤาษีอีกนะครับ ตัวนี้เป็น ก็ตัวนี้เป็นตะเกียงนะครับผม ตะเกียงของเหลืองจันทร์ เป็นไม้ที่ลำเขาฉีกขาดนะครับ เป็นลำหัก ก็เอามาทำเป็นตะเกียงนะครับ วางไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูตะเกียงของเหลืองจันทร์อีกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตะเกียงเขานะครับผม รากก็เดินดีมากนะครับ ช่วงนี้เป็นเวลาเย็นนะครับ เด็กน้อยก็จะออกมาวิ่งเล่นตอนเย็นนะครับ กอนี้ก็เริ่ม แทงดอกนะครับเริ่มจะบาน ตอนนี้ดอกก็ตุ่มๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เริ่มแทงออกมานะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้รอลุ้นว่าจะเป็นตะเกียงไหมนะครับไม้ตัวนี้ เนื่องจากเขาแทงดอกออกมาช้านะครับแล้วก็ผมรดน้ำเข้าไปบ่อยด้วยนะครับ ดูลักษณะของดอกเขานะครับตัวนี้ ดอกเขาเกือบ เต็มฝ่ามือนะครับผมวางฝ่ามือไว้เนี่ยดอกใหญ่มากนะครับ ลำนี้ก็จะมีช่อดอกอยู่สี่ช่อนะครับสี่ช่อ บานแล้ว สามนะครับ ช่อที่สี่ยังตุ่มๆอยู่นะครับ ตัวนี้ของลักษณะของกลีบดอกเขาเนี่ยจะมีห้า ห้ากลีบนะครับผมตัวกลีบดอกจะเป็นสีขาวนะครับปลายดอกปลายกลีบเขาเนี่ยจะเป็นสีชมพู ส่วน ปากเขาเนี่ย ด้านในนะครับจะเป็นสีเหลืองมีจุด สีแดงสองจุดนะครับปลายดอกปลายปากเขาเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะครับ กลิ่นหอมอ่อนๆ ตัวนี้ดอกเขาถูกแสงแดดเนี่ยจะเป็นเงาๆนะครับ ครับด้านบนก็ เห็นตาดอกนะครับ ตัวนี้ ลมก็พัดแรงนะครับผมตอนนี้ลมพัดแรงมากลมเย็นนะครับ ผสมกับอากาศ กำลังเย็นสบายนะครับช่วง เย็นๆนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับผมเป็นไม้ใหม่เพิ่งได้มา ต้องรอดูเวลาเขาสมบูรณ์นะครับดอกเขาจะออกมาเต็มกว่านี้นะครับ ตัวนี้ผมก็จะไว้ดอกแค่นี้นะครับผม ส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะเด็ดทิ้งนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ต้นไม้อันนี้